ในเรื่องของการฝึกซ้อมคุณปานชัย
อืม
หลาย ๆ ครั้งเนี่ยเราเห็นเหตุการณ์ที่บางครั้งมันมีผู้หมดสติใช่ไหมคะ
ครับ อืมครับ
จนต้องมีการทำฟื้นคืนชีพหรือว่า CPR บางครั้งเนี่ยคนที่มีความรู้พื้นฐานเนี่ยก็พอที่จะช่วยเหลือได้
ครับ อืม
จนบางครั้งเนี่ยเราพูดว่าจริง ๆ มันควรที่จะไปบรรจุอยู่ในแผนการเรียนไหมของ
ครับ อืม
นักเรียนแต่ละระดับชั้น
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นประถมก็ได้ มัธยมก็ได้
ครับ
เพราะว่าแม้ว่าการทักษะการฝึก CPR เนี่ยนะคะจะสามารถทบทวนฝึกได้ทั่วไปก็จริงในสื่อออนไลน์เนี่ยแต่ว่าความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะคะ
อืม ครับ
มันก็จะต้องมีการฝึกอยู่บ่อยๆ ครั้งเช่นเดียวกันถึงจะทำให้มีความชำนาญมีความเชี่ยวชาญนะคะ
ครับ
จะช่วยฟื้นคืนชีพให้กับผู้ป่วยหัวใจหยุดเต้น การฝึกซ้อมจนชำนาญเนี้ยค่ะ ก็จะช่วยเพิ่มความมั่นใจ แล้วก็กล้าเข้าเผชิญเหตุตามขั้นตอนที่ถูกต้องได้ด้วยค่ะ
โดยการปลุกนะครับคุณคุณคุณ คุณคุณคุณตบเขาแรงๆนะครับแล้วดูว่าเขาลืมตาตื่นหรือเปล่าถ้าเขาไม่ลืมตาตื่นให้ตีประเมินว่าคนไข้ไม่รู้สึกตัวนะครับเราจะต้องทำการขอความช่วยเหลือจากแหล่งภายนอกร่วมด้วยนะครับก็คือเราจะโทร1669นะครับปั๊มอย่างเดียว
พัฒนะเกตอ่อนวัย 40 ปี
ไปเรื่อยๆครบ 2 นาทีก็จะเปลี่ยนคนปั๊มครบ 2นาทีก็เปลี่ยนคนปั๊ม
หัวหน้าแผนกห้องฉุกเฉินพยาบาลวิชาชีพโรงพยาบาลสิริเวชจันทบุรี
จะเป็นการ ประเมินคนไข้โดยการปลุกนะครับคนไข้นะครับ
ที่ทำงานคลุกคลีอยู่กับทีมหน่วยแพทย์ฉุกเฉินมาตลอด 18 ปี ยืนยันว่าหัวใจสำคัญนอกจากทักษะการทำ CPR ที่ถูกต้องแล้ว คือความกล้าและจิตใจที่มุ่งมั่น เมื่อต้องเผชิญเหตุและคิดเสมอว่าผู้ป่วยที่อยู่ตรงหน้าคือญาติพี่น้องคนที่เรารัก และจะต้องทำทุกวิถีทางที่จะยื้อชีวิตเอาไว้ให้ได้ แม้จะมีโอกาสเพียงน้อยนิด
ทุกครั้งที่เจออยากให้เข้าไปช่วยถ้าเราไม่ช่วยเขาตายแน่นอนถ้าเราช่วยเขามีโอกาสรอดอยากให้คิดว่าเวลาเจอคนที่หมดสติให้นึกถึงเป็นญาติของเรานะครับเราจะได้ เข้าไปช่วยเหลือเขาทำให้เขากลับมามีชีวิตรอดอีกครั้งหนึ่งนะครับคราวนี้มาถึงหลักการทำการ CPR คนไข้ที่คนไข้ไม่รู้สึกตัวเราจะทำการวางตำแหน่งมือนะครับเราจะวัดนะครับกึ่งกลางหน้าอกคนไข้ตัดกับราวนมนะครับแล้วก็วางบริเวณส้นมือนะครับใช้บริเวณส้นมือวางบนจุดที่ตัดกันนะครับเอาอีกมือนึงประกบคนไข้นะครับแล้วก็โน้มตัวมาข้างหน้า90องศาศอกตึงแขนตึงและทำการกดนะครับกดลึกประมาณ 1-2 นิ้วนะครับอัตราเร็วอยู่ที่ 100-120 ครั้งต่อนาที นับในใจนะครับ1และ2และ3และ4และ5และ6และ7และ8ไปเรื่อยๆครบ2นาทีก็จะเปลี่ยนคนปั๊มจนกว่าจะมี รถพยาบาลมา
นอกจากการทำ CPR ต่อเนื่องตามจังหวะ 120 ครั้งต่อนาทีแล้ว อุปกรณ์เครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าชนิดอัตโนมัติ หรือ AED นับเป็นตัวช่วยสำคัญในการฟื้นคืนชีพที่ปัจจุบันพบติดตั้งในพื้นที่สาธารณะหลายจุด ซึ่งวิธีการใช้ไม่ยุ่งยาก แต่ช่วยโอกาสรอดชีวิตเพิ่มขึ้น หากการเดินทางของผู้เชี่ยวชาญยังไม่มาถึงในเสี้ยววินาทีของชีวิต ผู้เผชิญเหตุเป็นผู้ชี้เป็นหรือตายให้กับผู้ป่วยที่หัวใจหยุดเต้น
ควรจะมีค่ะอย่างในต่างประเทศที่เขามีมาตรการดีๆเนี่ยเขามีกำหนดเลยว่าระยะห่างระยะทางกี่กิโลเมตรหรือกี่เมตรจะต้องมีเครื่อง AED หรือเครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจอัตโนมัติเนี่ย ตั้งไว้นะคะแต่ว่าในสถานการณ์ที่อาจจะมีไม่ได้ครบเนี่ยเราก็อาจจะมีในสถานที่ใหญ่ๆหรือสถานที่ที่คนเยอะๆเช่นห้างสรรพสินค้าสวนสาธารณะการใช้จริงๆมันก็ไม่ได้ยุ่งยากวิธีการเนี่ยไม่ยากเลยเพราะเครื่องเนี่ยผลิตออกมาทำให้ทำได้ง่ายอยู่แล้วไม่ต้องอ่านกราฟเองเลยอะไรเงี้ยค่ะ
ทั้งนี้หากมีการนำหลักสูตรการกู้ชีพเข้าไปสู่บทเรียนให้เยาวชนสามารถฝึกปฏิบัตินอกจากจะเพิ่มโอกาสการรอดชีวิตยังนับเป็นการให้บทเรียนเรื่องการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าที่ต้องยึดหลักความปลอดภัยของผู้ช่วยเหลือเป็นอันดับแรกซึ่งประสบการณ์ในการเรียนรู้จะช่วยเพิ่มทักษะการเอาตัวรอดให้กับเยาวชนอีกด้วย
จริงๆหลักสูตรเนี่ยมันไม่ได้ยาวมากค่ะแล้วก็ไม่ได้ยากจนเกินไปโดยเฉพาะขั้นตอนแรกเนี่ยมันเป็นแค่ขั้นตอนที่ระหว่างรอการช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญเพียงแต่ว่าอาจจะต้องฝึกให้ทำได้ถูกต้องถูกวิธีอะไรอย่างเงี้ยบรรจุอยู่ในหลักสูตรคิดว่าน่าจะเป็นไปได้ค่ะบุคคลที่อยู่ตรงหน้าที่หมดสติอะค่ะจริงๆเนี่ยเขาถ้าเราไม่ช่วยเขาเนี่ยเขาเสียชีวิตอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเรากล้าที่จะเข้าไปช่วยเนี่ยถ้าเกิดว่าเราช่วยได้เนี่ยมันคุ้มค่ามากเลยถึงเราไม่ช่วยแค่ 3-4 นาทีเขาก็จะเสียชีวิตอยู่แล้วเพราะว่าสมองเราเนี่ยขาดออกซิเจนได้แค่4นาทีถ้าเกิน4นาทีเนี่ยถึงแม้ว่าเขาฟื้นมาโอกาสที่สมองอาจจะได้รับความเสียหายค่ะ
และหากบุคคลทั่วไปที่จะหันกลับมาสนใจทักษะการฟื้นคืนชีพนอกจากจะมีช่องทางศึกษาด้วยตนเองในสื่อออนไลน์ให้ทดลองฝึกแล้วการสมัครเข้าฝึกฝนกับผู้เชี่ยวชาญก็จะช่วยเสริมความมั่นใจให้เกิดความชำนาญได้มากยิ่งขึ้น ทีมข่าว NBT ภาคกลางรายงาน